ย่อหน้าถัดไปนะครับ แผนกลยุทธ์ด้านวิจัยของ ASHRAE นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สนับสนุน การขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ในความ เพื่อที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องให้มากขึ้นนะครับ ในเรื่อง เอ่อในในด้านที่สำคัญนะครับ important area นะครับ เอ่อของ คุณภาพของสภาพแวดล้อมภายในห้องนอนนะครับ และคุณภาพของการนอนนะครับ โดย สำหรับ งานวิจัยที่จำเป็นจะต้องทำเนี่ยนะครับ ในแผนอันนั้นของ ASHRAE เนี่ยก็ ระบุว่าควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ call for คือเรียกหาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ พอจะตามด้วยตัวเลือกเนี่ยอันนี้เป็นแทรกภาษาอังกฤษนะครับพอจะตามด้วยตัวเลือกว่ามีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มักจะใช้ โคลอนแบบนี้นะครับ งานวิจัยด้านแรกที่คิดว่าน่าที่ ในแผนของ ASHRAE เขาบอกว่าสมควรจะทำเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งก็ พัฒนา ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ระบบนะครับ ในการ ให้คะแนนนะครับ rating เรื่องของสุขภาพนะครับ ความสบาย สุขภาวะหรือความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ สมรรถนะการทำงานของ สมองนะครับ cognitive แล้วก็คุณภาพการนอนนะครับ ข้อสองก็คือ การชี้ ถึงมลพิษที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ข้อกำหนดในด้านการระบายอากาศที่ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งใน ทั้ง ทั้งภายใต้สภาวะปกติ แล้วก็ในระหว่างเหตุการณ์ที่มัน สุดโต่ง extreme นะครับ เห็นคำว่า both ก็แปลว่ามีสองอย่างนะเห็นคำว่า both ปุ๊บก็ต้องมองหาคำว่า and ก่อนเลยแล้วมันก็จะเป็น อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะถอดความได้ง่ายขึ้น นะเขาบอกว่าให้ระบุ มลพิษที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับแล้วก็ข้อกำหนดด้านการระบายอากาศนะครับ ทั้งในสภาวะปกติแล้วก็สภาวะที่มัน extreme นะครับ โดยดูพื้นฐานโดยอยู่บนพื้นฐานของ การพิจารณา เอ่อ เงื่อนไข หลายอย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ ความสบายนะครับ สมรรถนะการทำงานของสมอง แล้วก็คุณภาพของ การนอนนะครับ เช่นเดียวกับ ข้อกำหนดสำหรับ กลุ่มคนที่ vulnerable นะครับ กลุ่มคนที่ vulnerable ก็หมายถึงคนที่ อ่อนแอเสี่ยงต่อการ เจ็บป่วยหรืออะไรแบบนี้นะครับ ในที่นี้ก็คงเป็น vulnerable ก็คงหมายถึงบุคคลกลุ่มคนที่ เสี่ยงต่อการที่จะประสบปัญหานอนน้อยคุณภาพคุณภาพการนอนแย่อะไรแบบนี้นะครับ สรุปก็คือต้องมีเรื่องตัวชี้วัดกับระบบการให้คะแนน แล้วก็ต้องมีการระบุ มลพิษที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดในการระบายอากาศ ทั้งในสภาวะ ปกติสภาวะสุดโต่งแล้วก็ด้านที่เขาดูก็จะมีเรื่อง อะไรนะสุขภาพความสบาย ความเป็นอยู่ที่ดี สมรรถนะของสมองและคุณภาพการนอนนะครับ